คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเรามีสุภาษิตจีนที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคนไทยทุกคนนะคะแล้วก็ปรับใช้ในสังคมเพื่อที่ทำให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้นนั่นเองค่ะโดยผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะได้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกันธิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็เรื่องราวของสุภาษิตจีนนี่ก็เคยพูดมาทีนานแล้วแต่นั่นเป็นสุภาษิตจีนทั่วๆไปวันนี้ก็เป็นสุภาษิตจีนที่ได้มาจากพวกคำคมบูลิ้มกันธิยาพรเคยดูหนังไหมหนังจีนหรือเป่าวุ้นจิ้นอะไรเนี่ยถ้าเราดูให้ดีนะเราก็จะมีคำคมซ่อนอยู่ในบทละครเยอะไปหมดใช่ไหมในเป่าบุญจิ้นใน
ค่ะ เคยค่ะ
สามก๊กในอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้อาจารย์ก็ตั้งชื่อจริงๆว่าคำคมบูลิ้ม แต่จริงๆมันก็มาจากภาษิตจีนนั่นแหละสุภาษิตจีนก็จะสั้น
อืม ค่ะ
เหมือนกับสุภาษิตไทยเราก็สั้นก็ทัดรัด ทำไมสุภาษิตจึงมีประโยชน์ชื่อมันก็บอกแล้วสุมันก็แปลว่าดีแล้วใช่ไหมภาษิตก็คือคำพูดออกมาดีๆแล้วก็ใช้ได้แต่ส่วนมากเวลาพูดแล้วเนี่ยคนเราจะมองข้ามมันสั้นๆใช่ไหมอย่างมีเงินก็จ้างผีมาโม่แป้งได้เคยได้ยินไหม
ค่ะ เคยค่ะ
อาจจะไม่เคยหรืออาจจะเคยแต่คนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะทำไมจ้างผีมาโม่แป้งได้
เคยค่ะ ค่ะหนูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ค่ะแต่เคยได้ยินคุณยายพูดค่ะ
เหรอ ก็คิดดูกันธียพรนะผียังโม่แป้งได้เลยอะแต่ว่าเงินนี่มันไม่ได้ใช้คนอย่างเดียวใช้ผียังได้เลยใช่ไหมเอ้าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยผีโม่แป้งว่าล่ะเรื่องราวที่มันเกิดใหญ่โตทุกวันเนี่ยนะมันเกิดจากเงินทั้งนั้นแหละใช่ไหม
อืมค่ะ
ก็ทำไมผีนี่มันไม่มีตัวตนเขาอุปมาอุปไมยว่า
อ๋อ
เงินเนี่ยมันมีอำนาจที่สามารถใช้ผีไปโม่แป้งยังได้เลย
ค่ะเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบไปฟังแล้วทำไมคนมันจะใช้ไม่ได้อะไรใหญ่โตขนาดไหนมันก็ใช้ได้หมดอะไรก็ง้างไม่ได้นะเหล็กอะไรก็ง้างไม่ได้จะเงินเนี่ยง้างได้หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็คือเป็นภาษิตสั้นๆที่เราจะเอามาพูดกันในวันนี้นะว่ายกตัวอย่างโอ้ยมีเยอะแยะเลยเอาลองฟังประโยคแรกก็ได้คำคมบูลิมเขาบอกว่า ได้ประโยชน์นิดเดียวของส่วนตน ทำเสียผลงานใหญ่ของส่วนรวมเป็นไงได้ประโยชน์นิดเดียวส่วนตนทำเสียผลงานใหญ่ของส่วนรวมงานใหญ่ของประเทศชาติก็ได้ไง
ค่ะ
บางคนทำชาติล่มจมก็เพราะว่าได้ผลประโยชน์ไงเมื่อก่อนเนี้ยต่างบ้านต่างเมืองไปเจรจากันและยอมตกลงกันเองได้ประโยชน์ตรงนู้นแล้วก็ยอมให้ประเทศชาติล่มสลายโอ้มีเยอะแยะไปในโลกเนี้ย ถ้าเราไปอ่านประวัติศาสตร์นะ
ค่ะ
ก็จะเจอเรื่องราวพวกนี้เยอะแยะไปหมดทีนี้เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่เราจะบอกว่าการได้ประโยชน์ส่วนตนทำให้เสียผลส่วนใหญ่เนี่ยการที่ยาพอลองดูง่ายๆเอาใกล้ตัวดีกว่าใกล้ตัวเราที่รับราชการเนี่ยส่วนไหนอ่ะที่เราสมมุติเราจัดซื้อจัดหาจัดจ้างสร้างนู่นสร้างนี่อะไรเนี่ย
ค่ะ
มีไหมล่ะค่าน้ำร้อนน้ำชา
มีค่ะ
แล้วถ้าเกิดเยอะๆมันไม่ใช่น้ำร้อนน้ำชาแล้วมันจะลวกปากเราเนี่ยเยอะไหม
เยอะค่ะ
สมมุติถ้ามันไม่เยอะนะอาจารย์ว่าประเทศเราเนี่ยนะไม่ต้องไปประเทศจีนประเทศฝรั่งประเทศเราเนี่ยเจริญมหาศาลเลยนะแต่เพราะนี่ประโยชน์ส่วนตนเนี่ยเอาไปอ่ะมันก็ทำให้เสียผลส่วนรวมของผลส่วนใหญ่ของส่วนรวมอ้าวคดียาพอลองนึกถึงเอาสร้างถนนก่อนเอาง่ายๆเลยถนนเนี่ยสเปคมันจะต้องหนาเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่มีความแข็งแกร่งเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคนที่รับผิดชอบไปเอาบางส่วนมาท่านั้นอันไปต้องเยอะอ่ะมันก็ทำให้ถนนควายเดินเกิดขึ้นได้จำได้ไหมล่ะที่มีเรื่องทำให้เกิดเป็นหลุมเป็นบ่อได้ทำให้เกิดเดินทางไม่สะดวกอันนี้เสียส่วนใหญ่อย่างเห็นหรือยัง
ค่ะ
ตัวเองได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าไปเสียส่วนใหญ่ไงอันนี้เปรียบเทียบแค่ถนนเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นของของหลวงเลยนะเรื่องตึกรามบ้านช่องเรื่องก่อและไม่ตรงสเปคเยอะแยะไปหมดเลยหรืออะไรสนามกีฬากีฬาหรือของใช้เนี่ยที่โอ้โหซื้อราคาห้าล้านแต่ใช้ได้แค่ห้าร้อยอ่ะมีไหมล่ะ
มีค่ะ
มีเยอะแต่อย่าไปเอ่ยเพราะเอ่ยแล้วมันก็เจ็บตัวหมดเพราะอาจารย์ก็อยู่ในราชการก็เห็นเห็นมานี่ไงได้ประโยชน์นิดเดียวส่วนตนทำเสียผลงานส่วนใหญ่ของส่วนรวมที่ดูให้ดีนะเรื่องนี้เรื่องเดียวทำหนังสือได้เล่มหนึ่งอะจริงป่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้ถ้ามันตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเนี่ยไอ้เรื่องกระจอกงอกง่อยเรื่องราวใหญ่โตเนี่ยมันไม่เกิดหรอกที่เกิดเพราะมนุษย์มันยังมีกิเลสไงมีกิเลสและกิเลสส่วนเนี้ยมันเอาส่วนตัวแล้วส่วนรวมไม่เดือดร้อนมันก็ดีไงแต่พอมันเอาแล้วส่วนรวมมันเดือดร้อนไงใช่ไหมพอส่วนรวมเดือดร้อนเนี่ยเป็นไงจริยาพรก็ดูสิทุกวันนี้เป็นไงน้ำเริ่มท่วมใช่ไหมเมื่อก่อนน้ำไม่เคยท่วมใช่ไหม
ค่ะ
ในเมืองจีนอาจารย์จำได้ในป่าบุญจินเนี่ยก็ให้ข้าหลวงใหญ่เลยนะไปคุมการสร้างเขื่อนสร้างแหล่งเก็บน้ำอะไรพอไปโกงกินคอร์รัปชันตรงนั้นเนี่ยเขื่อนพังเขื่อนแตกบ้านเมืองก็โอ้โหเดือดร้อนดิเดือดร้อนกันมหาศาลเลยใช่ไหมเพราะนี้เนี่ยเห็นไหมได้ประโยชน์นิดเดียวส่วนตนเสียผลส่วนรวมทุกวงการนั่นแหละถ้าไปทำผิดนิดเดียวมันก็ทำให้คือต้นเหตุมันไม่ดีไงเข้าใจป่ะถ้าต้นเหตุดีเนี่ยมันก็ไม่เกิดเรื่องเกิดเรื่องเพราะว่ามีปัญหาเห็นไหมบางทีรัฐบาลหลวงซื้อรถลามาเยอะแยะเลยรับไม่ได้เพราะผิดสเปคมีไหมล่ะ
มีค่ะ
มี เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเมืองไทยเราเราไปดูสิระบบพวกนี้พ่ออาจารย์เนี่ยสนใจมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้บางครั้งก็เจอกับตัวเองพอเราไม่เอามันก็แหมก็ตรงนี้มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก้องแก้งก้องแก้งเนี่ยแหละเพราะนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าได้ประโยชน์นิดเดียวส่วนรวมเสียผลใหญ่ของส่วนรวมเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าจีนเนี่ยเขาเอาง่ายๆจีนนานไม่นานเนี่ยกันทิยาพรลองคิดดูนะเขามีการบันทึกขนาดโจโฉเนี่ยจะยกทัพไปตีซุนกวนเล่าปี่ทางภาคใต้พันแปดร้อยปีที่แล้วเจี้ยนอันศกที่เท่าไหร่นะเวลาเท่าไหร่เขายังบันทึกไว้หมดเลยอ่ะแสดงว่าเขามาก่อนเราเยอะแล้วมาก่อนพุทธกาลด้วยนะก่อนพระพุทธเจ้าด้วยเพราะว่าราชวงศ์โจนั่นก็โอ้โหตั้งสองสามพันกว่าปีสี่พันปีนู่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคนจีนเขาอยู่กันมานานแล้วเขาก็จะมีคำคมสั้นๆไอเราดูหนังบู๊ลิ้มเนี่ยเราก็ดูผ่านๆแล้วเราก็ไม่ได้เก็บประโยคที่ใช้เนี่ยร้อยลี้เริ่มด้วยก้าวแรกอะไรเงี้ยนะสั้นๆหรือว่าคำคมของเขาไอ้เมื่อกี้ที่อาจารย์เกริ่นมามีเงินก็จ้างผีมาโม่แป้งได้มันเป็นความจริงทำได้หมดแหละปกติผู้หญิงเนี่ยจะมีความละอายมากกว่าผู้ชายใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วผู้หญิงยอมแก้ผ้าได้ไหมถ้าเขาให้เงินเยอะๆยอมไหม
ถ้าให้เยอะก็ยอมค่ะ
<laughs> เห็นไหมล่ะก็ดูสิดูหนังโป๊หรือว่าถ่ายภาพก็ได้อ้าวถ่ายภาพ
ค่ะ
ถ้ากันทิยาพรนุ่งน้อยห่มน้อยแล้วไปถ่ายอะไรเนี่ยว่าว่าวิววิวว่าบางคนเขาก็ยอมไงใช่ไหมยอมเพราะอะไรมันมันได้เงินเยอะไงถ้าไม่ได้เงินเยอะใครมันจะยอมอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางประเทศหรือบางรายการเราเคยเห็นเนี่ยที่เขาบอกว่ายอมเอาโคลนลาดตัวยอมอะไรเนี่ยยอมไหมที่สาธารณชนแล้วได้เงินเท่านู้นเท่านี้คนก็ยอมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้เราพูดไปนะกันติยาพรเอ้ยมันก็ยาวไงได้ประโยชน์นิดเดียวแล้วก็เสียผลส่วนใหญ่อย่าว่าแต่เรื่องนี้เลยเรื่องระดับโลกก็มีเยอะแยะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องจริงๆมันก็ไม่เล็กน้อยนะถ้าคิดให้เยอะมันก็จะเยอะนะเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาไปอีกสักวรรคหนึ่งในบทหนึ่งเขาบอกว่าบุญบาปลงท้ายต้องชดใช้อยู่ที่มาไวหรือมาช้าอันนี้คือกฎแห่งกรรม
ค่ะ
ใช่ไหมคล้ายๆกฎแห่งกรรมนะ
ใช่ค่ะ
บุญก็คือความดีบาปก็คือความชั่ว ลงท้ายต้องชดใช้คือคุณทำบุญคุณก็ขึ้นสวรรค์ไปได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าอยู่ดีมีสุขบาปเนี่ยลงท้ายก็ต้องติดคุกติดตารางหรือไม่ก็ต้องตายหรือไม่ก็ต้องตกนรกหมกไหม้ไปก็ยังมีสองตัวนี่แหละที่เราติดตัวเราไปหลังจากตายแล้วในภาษิตบูลิมหรือภาษิตจีนก็บอกว่าบุญบาปลงท้ายต้องชดใช้ อยู่ที่มาไวหรือมาช้าเห็นหรือยังไวหรือช้าอันนี้ไวหรือช้านี่หมายความว่าไงรู้ไหมบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำกรรมเนี่ย คนไทยเนี่ยจะมักรอไม่ค่อยได้ เห็นไอ้คนเนี้ยโอ้โหทำชั่วช้าทำไม สวรรค์ไม่ลงโทษหรือว่าทางราชการไม่ลงโทษบางทีเนี่ยเห็นไหมที่มันมาช้าเพราะว่ามันยังมีตัวกั้นอยู่ไอ้นี่มันยังมีบุญบารมีอยู่ไง
ค่ะ
แต่บุญบารมีเวลาหมดแล้วเป็นไงโอ้โห
ก็โดนทันทีเลยค่ะติดจรวด
เออเห็นไหมนะกำลังลงกันเป็นแถวเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นบุญบาปต้องชดใช้แต่อยู่ที่มาไวหรือมาช้าทีนี้แล้วในทางพุทธศาสนาก็มี
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบอกว่าบางคนทำชั่วแล้วมันยังไม่ได้รับชั่วเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลามันเพราะความดีที่มันทำมาเก่าอ่ะมันยังสั่งสมอยู่เหมือนกับกันธิยาพรมีเงินอยู่แสนล้านวันนี้นะสมมติมีแสนล้านกันธิยาพรจะกินวันละหมื่นวันละแสนเนี่ยมันยังไม่หมดเลยอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไอ้คนไม่มีเงินเนี่ยกินวันละห้าสิบบาทร้อยบาทนี่ก็แย่แล้วนะใช่ไหม
ค่ะอีกวันหนึ่งต้องคิดแล้วเราจะไปหาเงินจากตรงไหนมาค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นคนบางคนมันมีบุญใหญ่มาไงสมมติกันธิยาพรเห็นไหมตำรวจกว่าจะเข้าไปจับบางคนนะมันต้องใช้โอ้โห ต้องใช้ลีลาใช้อ้อมแล้วอ้อมอีกแต่บางคนแล้วจับได้เลยหรืออะไรต่างเนี่ยให้ไหมบุญบารมีมันไม่เหมือนกันไงเพราะว่าบางคนบุญใหญ่แล้วก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ก็ต้องโดน ไม่โดนตำรวจจับไม่โดนศาลยุติธรรมบางทีธรรมชาติมันก็ลงโทษเองมันหนีไม่พ้นพระเจ้าบอกว่าเวลาคนทำกรรมแล้วเนี่ยให้หนีไปอยู่ใต้ทะเลลึกไปซอกหินหรือบนไหนก็ได้หรือจะเหาะไปอยู่ต่างประเทศอะไรเนี่ยโดนหมดนั่นแหละอาจารย์ถามกันธิยาพรสมมติกันธิยาพรมีความผิดแล้วกันธิยาพรหนีได้เอาหนีไปอยู่เขมรลาวยวนหรือไปหนีไปอยู่ต่างประเทศอ่ะถามว่ากันธิยาพรผิดในประเทศไทยแล้วหนีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยพ้นผิดไหม
ไม่พ้นค่ะ
แล้วใจเป็นทุกข์ไหม
เป็นทุกข์ค่ะ
เห็นไหมมันก็แบกไปด้วยไงมันแบกไปด้วยว่าเผลอยอมติดคุกก็ดีกว่าใช่ไหมมีหลวงตาท่านเล่าให้ฟังหลวงตาแพรเยี่ยมมาไอ้โจรสมัยก่อนเนี่ยเวลามันหนีมันไม่ได้มีความสุขเลยนะหนีทั้งวันเนี่ยวันไหนที่มันโดนตำรวจจับมาเออโล่งสักทีหนึ่ง ไปนอนในคุกจะได้ไม่ต้องระหกระเหินสักทีเอ้ากลับสบายใจกว่าโดนจับแล้วเห็นไหมเพราะยังไงเนี่ยทำอะไรไว้เนี่ยมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วมันเป็นกฎแห่งกรรมจำไว้กฎแห่งกรรม นะกรรมนี่ไม่ได้แปลว่าชั่วช้าเร็วทรามกรรมแปลว่าการกระทำถ้ากัญญาพรอยากจะมีชีวิตอยู่ดีมีสุขนะจำไว้ บาปอย่าไปทำแม้แต่นิดเดียวทำบุญเยอะๆบาปอย่าไปทำนิดเดียวเนี่ยหมายความว่าไงเช่นสมมุติว่ากัญญาพรจะกินน้ำสักแก้วเนี่ยน้ำอะไรก็ได้ที่สะอาดสะอาดอ่ะแก้วหนึ่งนะแล้วกัญญาพรลองเอาแมลงวันเนี่ยบินตกไปสักนิดเดียวหรืออะไรหล่นลงไปสักนิดเดียวน้ำแกงหล่นลงไปกัญญาพรยังเปลี่ยนน้ำใหม่เลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่กินก็ไม่ได้มีโทษใช่ไหมไอ้น้ำแกงหล่นลงไปอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ก็เหมือนกันบุญก็คือน้ำใสบาปก็คือไอ้เศษแกงเศษขยะที่มันลงไปนิดเดียวเรายังไม่เอาเลยแล้วนับภาษาอะไรกับตัวเราเนี่ยเราเอาร่างกายยาวานะคืบกว้างศอกเนี่ยไปเสี่ยงกับการทำบาปไปโกงเงินหลวงไปคอร์รัปชันไป ปล้นจี้ไปทำผิดกฎหมายและศีลธรรมพวกนี้มันบาปพวกนี้มันยิ่งกว่าที่อาจารย์เล่าให้ฟังที่ตกลงไปในน้ำอีกนะเพราะฉะนั้นบุญกับบาปเนี่ยมันไปชดเชยกันก็ไม่ได้ด้วยนะแต่วิธีการที่จะทำให้บาปมันน้อยลงก็คือทำบุญเยอะๆอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่อาจารย์บอกว่ามีน้ำแกงใส่ลงไปนิดเดียวในแก้วใช่ไหมการที่ยาพรเอาน้ำตรงนั้นเนี่ยไปใส่ในถังใหญ่ๆแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปก็มองไม่เห็นเศษแกงที่เราหกไปแล้วใช่ไหมเพราะเป็นน้ำส่วนใหญ่ไปแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบุญกับบาปเนี่ยยังไงก็ต้องชดใช้ภาษิตจีนบอกอยู่ที่มาไวหรือช้าเพราะฉะนั้นมาเร็วหรือมาช้ามันก็อยู่ที่ดีเลย์ของบุญบารมีเราด้วยไม่ใช่บุญบาปมันจะมาได้ว่าบารมีเรายังมีอยู่มันก็ตามไม่ทันนะแต่วันหนึ่งคุณอ่อยเหยื่อเมื่อไหร่อ่อนแรงเมื่อไหร่กรรมมันก็จะตามทันสังเกตไหมคนฆ่าเขาตายเป็นสิบสิบปีไม่โดนจับยังมีเลยใช่ไหม
มีค่ะ
แต่สุดท้ายก็ต้องมาโดนจับบางคนเนี่ยจะหมดเวลาอยู่แค่ไม่ถึงสิบชั่วโมงโดนไงจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังที่อังกฤษหรือไงไม่ไม่รู้นะหรืออเมริกาลูกเนี่ยเขาฆ่าแม่ตายแล้วก็ได้รับมรดกผ่านไปตั้งหลายปีจนหน่วยเขาสืบได้ว่าแม่ตายแปลกๆเขาก็เลยไปเช็คดูศพนี่จะเป็นศพบ้านเราก็จบไปแล้วใช่ไหมแต่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้นั่นเนี่ยเขาใช้ปากก็ไปขุดหลุมแล้วไปเปิดดูที่หัวของแม่ที่ตายปรากฏมีตะปูยาวตั้งห้านิ้ว
อืม
ตอกลงไปบนหัวปรากฏเขาก็รู้เลยเนี่ยตอกลูกแน่นอนเลยไอ้ลูกก็สารภาพเลยก็เอายาอะไรต่ออะไรให้แม่กินแล้วก็ไปเครื่องบินไปต่างประเทศแล้วก็นั่งหลังสุดแล้วพอแม่หลับแล้วก็เอาตะปูตอกปุ๊บแล้วก็แจ้งพนักงานการบินว่าแม่เนี่ยกินยาอะไรต่ออะไรเข้าไปแล้วก็ตายตอนนั้นก็ไม่มีใครสงสัยประกงประกันเขาก็ให้เงินอะไรต่ออะไรหมดแล้วเห็นไงแต่พอถึงวันดีคืนดีตำรวจเขาก็สงสัยก็ไปขุดศพมาจนเจอแล้วก็ย้อนไปจนกระทั่งลูกชายโดนนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าตายตามไป
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรในโลกที่มันจะลอยนวลหรอกเชื่ออาจารย์เถอะมันจะต้องโป๊ะเชะกันมาสักวันเนี่ยโป๊ะเชะใหญ่โป๊ะเชะเล็กเท่านั้นแหละใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบาปอย่าไปทำทำบุญเข้าไว้บางทีทำบุญตลอดชีวิตบางทียังแย่เลยเพราะว่าเราไม่รู้อดีตอ่ะเราสร้างบาปกรรมอะไรไว้นักหนาเราจึงมีโรคภัยไข้เจ็บกันเยอะแยะไปหมดใช่ไหม
ค่ะ
บางคนก็เอ้ยทำอะไรไม่ขึ้นไว้นายด่าทุกวันทำอะไรก็ไม่เจริญเลยหรืออะไรต่างๆจำไว้เลยว่านั่นแหละมันมีบาปติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั่นแหละใช่ไหมอ้าวอีกสักบทหนึ่งนะ ภาษิตจีนเขาบอกว่าขึ้นง่ายลงง่ายน้ำห้วยลำธารพลิกง่ายผันง่ายใจคนโฉดมันมีสองวรรคนะขึ้นง่ายลงง่ายน้ำอันนี้เรารู้ใช่ไหมน้ำขึ้นน้ำลงน้ำหลากมาเดี๋ยวน้ำก็ลดภาษิตจีนเขาใช้ธรรมชาตินะเหมือนคอภาษิตไทยเราเหมือนกันน้ำขึ้นง่ายลงง่ายนะคือห้วย
ค่ะ
ลำธารพลิกง่ายผันง่ายใจคนโฉดทำไมเขาเน้นคนโฉดเพราะว่าคนดีๆเนี่ยมันไม่พลิกง่ายผันง่ายจริงไม่จริง
จริงค่ะ
เพราะคนโฉดคนไม่ดีเนี่ยอ้าววันนี้พูดอีกทีพอวันนี้พูดอีกทีวันต่อมาพูดทีวันนี้ละโอ้ยคนนี้ยอดเยี่ยมเลยพออีกวันนี้ไอ้คนนี้เลวเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ยพลิกง่ายผันง่ายใจคนโฉดจำพอได้ตรงนี้เราก็จะเห็นสังคมเราใช่ไหมเพราะบางคนมันพลิกไปพลิกมาบางคนก็อย่างนี้ถ้าเราดูแล้วเราก็จะเหมือนละครคล้ายๆกันจริงๆคนไทยไม่ต้องสร้างละครดูข่าวทุกวันก็เห็นละครชีวิตแล้วว่านักอะไรทั้งนั้นเนี่ยเหมือนกันหมดเนี่ยพลิกง่ายผันง่ายใจคนโฉดเห็นไหมถ้าเราได้เรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้เราก็จะเห็นคนในสังคมเหมือนกับเล่นละครเนี่ยเหมือนกับกัญญาพรอยู่ในที่ทำงานมันก็มีละครของมันเนี่ยจริงป่ะ
มีค่ะ
เฮ้ยอย่าคนนี้ไว้ไอ้ตาคนนี้ไว้เฮ้ยวันนี้มาหากูดีไว้พูดดีจังเลยพอวันดีคืนดีเอาเอาเราไปนินทาอีกแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นละครบทหนึ่งของโลกแต่จำตรงนี้ไว้ที่จีนภาษิตบุริมก็บอกว่าขึ้นง่ายลงง่ายก็คือน้ำห้วยตามลำธารหรือน้ำขึ้นน้ำลงน้ำนั่นแหละ พลิกง่ายผันง่ายใจคนโฉดคือคนไม่ดีมันก็พลิกผันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายอุดมการณ์หรือแนวความคิดเนี่ย คนมันตรงไปตรงมามันก็คือคนดีไงก็จะเห็นคนที่โกงไปโกงมามันก็จะไม่ดีก็คือคนโฉดเราก็เห็นอยู่ในสังคมมันก็โกหกกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นคนดีก็อย่าไปพลิกง่ายผันง่าย ใครอยากเป็นคนชั่วก็พลิกเข้าไปหงายเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็ ไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะเป็นวาสนาคำว่าวาสนานี่ไม่ใช่ดีหรือไม่ชั่ว แต่ทำอะไรบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นวาสนาของตัวเองไปนะต่อไปอีกสักคำคมหนึ่งอันนี้ละมาถึงที่เราเริ่มต้นไว้เมื่อกี้เนี่ยแต่ภาษิตบูริมใช้อย่างเงี้ยเงินถึงจึงสามารถสั่งใช้ผีมาโม่แป้งได้ที่อาจารย์เริ่มต้นไว้เมื่อกี้นะ
ค่ะ
แต่จริงๆภาษิตจีนเขาก็บอกว่า มีเงินก็จ้างผีมาโม่แป้งได้ คำนี้มันมีความหมายลึกซึ้ง อาจารย์จะย้อนไปสมัยพุทธกาลกันอะพระพุทธเจ้าได้ เดินไปบิณฑบาตแล้วผ่านท้องทุ่งนาก็เห็นถุงเงินมันร่วงอยู่ พระเจ้าก็เปรยกับสาวกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอสรพิษชี้ไปที่ถุงเงินว่าอสรพิษ กันติยาพรว่าถุงเงินเป็นอสรพิษป่ะ
ถ้าเป็นความคิดของหนูนะคะ เจอถุงเงินเราต้องดีใจคิดว่าเป็นของดีแน่นอนค่ะ
อ่า แต่พระพุทธเจ้าบอกเป็นอสรพิษนะแสดงว่าพระพุทธเจ้าสอนผิดเลย
ไม่ผิดค่ะ
เอาละเดี๋ยวจะบอกว่าผิดหรือไม่ผิดหลังจากนั้นมาชาวนารู้ว่าเป็นอสรพิษก็เตรียมหอกไปเลยไปแทงที่ถุงนะเอ้าเงินนี่ว่า ก็เลยเอาดินกลบไว้ก่อนแล้วก็ไถนาไปพอตำรวจมาถึงเห็นชาวนาเนี่ยเอาเงินไปก็เลยจับได้จริงๆสมัยก่อนเนี่ยประหารชีวิตเลยนะเรื่องพวกนี้อันนี้ชาวนาบอกว่าก็ได้ยินพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นอสรพิษก็นึกว่าอสรพิษพอแทงไปเอ้ามันเป็นเงินนั้นแล้วก็ก็เก็บไว้ก่อนพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่าพูดจริงไหมบอกจริงฉันบอกว่าเป็นอสรพิษนั่นแหละชาวนาก็รอดตายเรื่องนี้สอนอะไรสอนให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านเปรยเอาไว้ตั้ง สองพันหกร้อย ปีว่าเงินคืออสรพิษบอกพระเจ้าพูดไม่ถูกทุกวันนี้ที่มีเรื่องติดคุกติดตารางเนี่ยเงินหรือเปล่าล่ะ
ใช่ค่ะเงินค่ะ
อสรพิษหรือเปล่าล่ะ
ใช่ค่ะ
อสรพิษทางนั้นแหละเอ้าไปดูที่ติดคุกที่บางขวางคุกไหนก็ได้ไปดูได้เลยของกงของเปรมไปไปดูนะพออาจารย์เคยเข้าไปบรรยายก็ถามดูก็ใช่ทางนั้นเงินทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่เพราะว่าหนึ่งอ่ะโจรปล้นนี่ติดคุกไหม
ติดคุกค่ะ
โกงเขานี่ติดคุกไหมคอร์รัปชันติดคุกไหม
ค่ะ
ถ้าเขาจับได้นะหมายถึงนักการเมืองนักปกครองก็โดนเยอะแยะไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะมันจะไม่ใช่อสรพิษยังไงล่ะพระพุทธเจ้าบอกอสรพิษที่มีเรื่องมีราวไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าหรือนักการเมืองนักปกครองอธิบดีอะไรโดนหมดเลยแหละเงินนี่แหละทำให้จูงเข้าคุกได้ง่ายกว่าอะไรอีกอย่างอื่นเข้าคุกไม่ได้หรอกเงินนี่แหละที่พระพุทธเจ้าบอกอสรพิษเพราะนั้นจีนที่เขาใช้ว่าเงินถึงสามารถใช้ผีมะโม่แป้งได้จริงแต่เขากระทบกระเทียบให้เห็นว่าดูสิผีมันไม่มีชีวิตชีวาเนี่ยเงินยังใช้ได้เลย แล้วนับภาษาอะไรคนมันจะใช้ไม่ได้เพราะบางคนเนี่ยเขายอมนะยอมว่าสั่งลูกสั่งเมียไว้เลยเนี่ยงานนี้กูตายแน่แต่ได้สิบล้านยี่สิบล้านก็เอาเพื่อยังชีพอยู่หรือบางคนที่ไปไล่ฆ่าเขามือปงมือปืนนะมันก็คือใช้เงินนั้นแหละจะไม่ใช่เงินใครมันจะกล้าทำอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเงินนี่แหละทำให้คนออกจากราชการก็เงินนี่แหละทั้งนั้นแหละเงินนี่แหละทำให้คนไปทำนู่นทำนี้ได้หมดเลยเนี่ยไปดูเหอะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยที่เราดูกันทุกวันเนี่ยในทีวีเนี่ยกันยาพรก็ดูเหอะบางคนก็ไม่น่าจะทำเอาทำได้เรื่องราวเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เงินทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พระเจ้าบอกอสรพิษเนี่ยอาจารย์บอกว่าโอ้โหนั่นแหละจำเอาไว้ใส่สมองไว้เลยเงินเนี่ยก็คืออสรพิษนี่พระเจ้าบอกอสรพิษแต่จีนบอกว่ามีเงินใช้ผีมะโม่แป้งได้ไม่เชื่อกันทิยาพรลองดูก็ได้ใช่ไหมลองใช้เงินสักก้อนหนึ่งทำอะไรทำเดี๋ยวคนมันก็ทำเพราะว่าแต่เงินต้องเยอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าดูที่ว่าคนเนี่ยระดับไหนถ้าระดับเล็กๆน้อยๆเงินก็ไม่ต้องเยอะแต่ระดับใหญ่เงินต้องเยอะเงินต้องถึงไงเพราะนั้นเนี่ยที่เขาได้บอกว่าตาช่างมันเอียงๆเพราะว่าแบบนี้สมัยพุทธกาลพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยท่านนอนฝันไปเห็นม้ามีสองปากชาวนาให้หญ้าซ้ายมันก็กินขวามันก็กินขวากินซ้ายก็กินใช่ไหมรู้ไหมพระพุทธเจ้าทำนายว่าไงทำนายว่าต่อไปศาลสถิตยุติธรรมจะขึ้นอยู่กับเงินตราแล้วและจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยม้ามีสองปากเนี่ยพุทธเจ้าก็ทำนายมาต้อง สองพันหกร้อย ปีมาแล้วไม่ต้องประเทศเราแล้วประเทศในโลกนี้ก็เยอะแยะเลยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวสั้นๆพวกนี้ใน ภาษิตจีนถ้าเรารู้จักนำมาใช้นำมาสอนเยาวชนสอนสังคมให้รู้ว่าภาษิตเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆมันมีเหตุผลของมันในแต่ละประเทศในแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่เราก็จีนเนี่ยมันก็พี่น้องกันนั่นแหละ
ค่ะ
จะแยกกันมันก็ไม่ได้ส่วนมากคนไทยก็แซ่เยอะ แล้วคนจีนที่มาจากเมืองจีนพ้นทะเลก็มาเป็นใหญ่เป็นโตใน
ในแผ่นดินเรา
ประเทศเราก็เยอะแม้แต่พระเจ้าตากสินมหาราชเป็นกษัตริย์ของไทยที่กู้ชาติได้ก็ยังมีเชื้อจีน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนกับไทยพี่น้องกันเราก็เอามาใช้ได้แล้วเราปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งที่เราอยู่ในวัฒนธรรมจีนได้ทุกวันนี้มันเหมือนกับซึมซับกันมาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วนะเราก็นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์กันแล้วกันนะ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆเลยนะคะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับสุภาษิตจีนค่ะซึ่งก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ทุกวันเลยทีเดียวค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะ